สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบปฏิบัติการในการทำงานนะครับ ระหว่างตัว Mac os กับ Windows os เนี่ยนะครับ อันไหนใช้งานแล้วตอบโจทย์กับผมมากที่สุดนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเพียงการใช้งานส่วนตัวของผมเท่านั้นเนาะ แล้วก็อาจจะเป็น guideline ให้กับบางคนได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยลองฟังเป็นแนวทางดูแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ไฮบริดมาค่อนข้างนานแล้วนะครับ สี่ห้า ปีแล้ว ระหว่างตัว Mac os แล้วก็ตัว Windows os นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานแบบส่วนมากแล้วเนี่ยนะจะอยู่ใน Mac os ซะมากกว่านะครับ Windows os มีบ้างนะครับ แต่วันนี้จะมาคุยให้ฟังว่าเออทำไมผมถึงใช้แบบไฮบริดแล้วก็ถ้าเกิดต้องเลือกเนี่ยนะครับควรที่จะเลือกแบบไหนอะไรยังไงดีนะครับอ่ะอันดับแรกก่อนเลยนะครับต้องแยกระหว่างไฮบริดอย่างนี้ก่อนเนาะสำหรับคนที่ยังติดเล่นเกมอยู่อาจจะทำงานด้วยเล่นเกมด้วยอย่างน้องๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าคนที่อาจจะโตแล้วก็ตามแต่ว่าต้องการที่จะเล่นเกมด้วยเนี่ยนะผมก็จะแนะนำว่าเออถ้าเกิดว่าคุณทำงานแบบภาพนิ่งวิดีโอที่มันไม่ได้ต้องการความซีเรียสอะไรมากเนี่ยนะครับแนะนำว่าให้ไป Windows os จะตอบโจทย์ที่สุด เพราะว่าเราก็รู้กันดีเนาะว่าเวลาเราเล่นเกมเนี่ยนะครับ Windows มันจะรองรับระบบปฏิบัติการเล่นเกมได้ดีที่สุด ยกเว้นว่าคุณเล่นเกมจำพวกที่ Mac os มันรองรับอย่างเช่น Dota ทู หรือเกมอื่นๆที่สามารถเล่นบน Mac ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าเอาส่วนมากแล้วกันส่วนมากเขาก็จะเล่นบน Windows กันเนาะดังนั้นอ่ะก็เลือกเป็นระบบ Windows os ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับทางในเรื่องของการทำงานแล้วก็เล่นเกมไปด้วยอ่ะอาจจะทำอย่างอื่นไปด้วย อย่างผมเนี่ยที่ผมยังอยู่กับ Windows os อยู่เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือโอเคผมยังเล่นเกมอยู่เนาะแล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าเรายังไม่ได้แบบว่าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น ผมยังแบบว่าเออมีการใช้ Windows ในการทำอย่างอื่นอยู่ แล้วก็ในส่วนของความถนัดในการทำงานเนี่ยผมก็ยังชินกับระบบปฏิบัติการ Windows อยู่ ก็เลยยังไม่ได้แบบว่าเออต้องขายคอมไปซื้อ Mac os อะไรเงี้ยแล้วก็บางงานของผมอะนะครับมันยังจำเป็นที่ต้องใช้ Windows อยู่อย่างเช่น Live Stream นะครับหรือว่าเวลาไปนอกสถานที่อะไรเงี้ยนะครับก็ยังใช้โปรแกรม stream บน Windows มากกว่าใช้บน Mac เนาะส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า Live Stream อะผมว่าการทำบน Windows มันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่า Mac ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของ ยู ไอ ต่างๆ เรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยส่วนมากแล้วอยู่บน Windows มันจะมีให้ใช้เยอะกว่านั่นเองนะอันนี้ก็คือเหตุผลว่าทำไมผมยังอยู่บน Windows นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วก็งานนั้นๆเนี่ยมันรองรับระบบปฏิบัติการ Mac ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเช่นคุณเป็นตัดต่อนะครับ Editor อย่างเงี้ยใช้ Premiere Pro ใช้ Final Cut Pro หรือคุณทำเรื่องเสียงนะครับ Logic Pro อะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างอื่นเนี่ยหรือแต่งภาพนะครับใช้ Lightroom ใช้ Photoshop อะไรเงี้ยนะครับโปรแกรมที่มันรองรับระบบปฏิบัติการ Mac os เนี่ยนะจริงๆคุณไป Mac ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับคือต้องขึ้นอยู่ที่ว่าไลฟ์สไตล์ในการทำงานของคุณนะเป็นยังไงสมมติถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าผมไม่ได้เล่นเกมเลยนะผมทำงานอย่างเดียวอ่ะผมเป็นช่างภาพผมถ่ายรูปอย่างเดียวผมเป็นตัดต่อผมตัดคลิปอย่างเดียวเลยเนี่ยนะครับผมก็จะแนะนำว่าเออ Mac os มันจะตอบโจทย์กับคนใช้งานมากกว่านะครับในการทำงานนะถ้าพูดถึงว่าเรื่อง workload ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเราเลือกที่จะแบบไหนมากกว่านะครับถ้าเกิดว่าเรื่องของ work performance เนี่ยผมจะแนะนำว่า Mac os จะตอบโจทย์มากกว่าอันนี้คือประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวนะคือผมรู้สึกว่าการทำงานบน Mac อ่ะมัน flow มากกว่านะครับด้วย Mac os เนี่ยเขาไม่ต้องมาพูดคุยอะไรกับใครทุกโปรแกรมเขา สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ third party ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโปรแกรมต่างๆเนี่ยนะครับ คือเหมือนแบบมันทำงานร่วมกันได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของการ์ดจออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ต้องไปคุยอะไรหลายค่าย ถ้าเป็น Windows เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องคุย Intel การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี อะไรเงี้ย หรือว่า ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี การ์ดจอ NVIDIA อะไรเงี้ย มันมีหลายแบรนด์หลายค่าย มันต้องคุยอะไรกันไปเยอะนะครับ ซึ่งเราก็รู้กันดีว่าเวลาเราทำงาน Adobe บน Windows สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะ Error บ่อยมากๆนะฮะ อันนี้คือคนทำงานจะรู้กันดีนะ ซึ่งพอเราย้ายไปทำบน Mac เนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่า เฮ้ย พอไปทำบน Mac ปุ๊บอะมันไม่เจอ Error หรือเจอน้อยมากนะครับ ผมใช้ MacBook อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Mac Studio เนี่ย ผมใช้มา สาม ปี สี่ ปีอะไม่เคยเจอ Error เลยสักครั้งเดียว อันนี้คือกล้าพูดได้เลย แม้ว่าจะเป็นในสถานการณ์ที่ตัดหลาย layer ตัด โฟร์ เค Footage หรือตัดในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมไม่เคยเจอโปรแกรมเด้งหรือว่าเจอ Error เลย อย่างมากสุดก็คือมีกระตุกนิดหน่อย กระตุกนิดหน่อยในตอนที่เราตัด โฟร์ เค หลาย footage แล้วก็อยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีแบบกระตุกนิดเดียว preview แค่นิดเดียว อย่างอื่นผมไม่เคยเจอ ไม่เคยเจอโปรแกรม Error ไม่เคยเจอคอม restart เอง อันนี้คือพอไปทำงานบน Mac os เนี่ยผมก็กล้าพูดได้เลยว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ต่อคนทำงานจริงๆ สรุปโดยรวมแบบนี้เลยนะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะถ้าต้องเลือกระหว่าง Windows กับ Mac เนี่ยนะครับผมแนะนำว่าลองดูเป็น Mac ก่อน แต่ก็คุณก็อย่าเพิ่งซื้อนะ คุณลองไปดูก่อนว่าคุณทำงานอะงานของคุณอะมันสามารถ workload บน Mac ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่างภาพ คุณเป็นตัดต่อ คุณเป็นกราฟิกเนี่ยนะครับทำบน Mac เนี่ยคือตอบโจทย์อยู่แล้ว ไอ้ตรงเนี้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน คือโปรแกรม Adobe อย่างเงี้ยมันรองรับ Mac os ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานอย่างอื่น อย่างเช่นงานเอกสารอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจัดการบัญชีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมแนะนำว่าเออลองดูเป็น Windows ดูไหม เพราะว่าพอมันเป็นงานเอกสารปุ๊บเนี่ยนะครับ พวกโปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่บน Windows os อะไรเงี้ยง่ายกว่านะครับ แล้วก็พอมันเป็น Windows เนี่ยมันสามารถ sync นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยได้สบายๆนะครับ ก็คือต้องดูว่างานเราเนี่ยตอบโจทย์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องดูที่ตัวเองก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าคุณเลือก Mac os เนี่ยสิ่งที่มันจะให้คุณได้เลยเนี่ยคือ หนึ่ง เรื่องของความลื่นไหลของโปรแกรมแน่นอน อันนี้ผมกล้าการันตีเลย ต่อให้จะเป็นตัว MacBook Air ถูกสุดอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงก็มีความลื่นไหลกว่าการที่เราไปซื้อโน้ตบุ๊กนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ในราคาเท่า MacBook นะ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆ ตัว MacBook Air เนี่ยมันประมาณ สองหมื่น กว่าๆใช่ไหมนะครับ สองหมื่น กว่าถ้าเกิดคุณซื้อ พี ซี เนี่ยนะครับมันก็แรงประมาณหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราพูดถึงว่า MacBook ก็ต้องเอาไปเทียบกับโน้ตบุ๊กใช่ป่ะเออโน้ตบุ๊กราคา สองหมื่น เนี่ยนะครับผมกล้าพูดได้เลยว่าถ้าทำงานนะลื่นได้ไม่เท่า Mac os แน่นอน แล้วก็ในเรื่องของความลื่นในระยะยาวเนี่ยนะครับยังไงตัวโน้ตบุ๊กก็สู้ Mac ไม่ได้แน่นอน อันนี้คือสิ่งที่ผมแบบไปเจอมาเลยกับตัวนะครับอ่าแล้วก็อย่างต่อมาก็คือเรื่องของ Ecosystem ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ใช้ iPhone อยู่แล้ว คุณมี iPad อยู่แล้ว คุณมี AirPods อยู่แล้วเนี่ยเออเวลาการทำงานเนี่ยของคุณมันจะง่ายมากๆ ถ้าอย่างผมทำ Windows เงี้ยผมก็ต้องซื้อตัวหูฟังที่ต้องเป็น wireless เท่านั้น เพราะว่าคอมพิวเตอร์ถ้าเป็นเซตเนี่ยนะมันไม่ค่อยมีบลูทูธที่แบบใช้งานได้ แม่งก็ต้องไปซื้อตัวบลูทูธที่เป็นเสาอากาศมาอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องซื้อหูฟังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ตัวบลูทูธเสาอากาศอะเรื่องของสัญญาณเรื่องของคุณภาพอะก็สู้พวกบลูทูธที่มันเป็นโมเด็มที่ฝังบนบอร์ดไม่ได้ อันเนี้ยมันก็จะยุ่งยากหน่อยนะครับว่าเออต้องซื้อ accessory นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Mac os อย่างเงี้ยนะครับคุณมี AirPods คุณใช้ได้ คุณมี Apple Watch ก็ใช้ได้ คุณมี ipad คุณมี iPhone อย่างเงี้ยนะครับ คุณ AirDrop ไฟล์ คุณโยกไฟล์อย่างเงี้ยมันง่าย คือถ้าเกิดว่าใช้ Mac อ่ะ ผมก็จะแนะนำว่าเออสำหรับคนที่ใช้พวก Ecosystem ของเขาอ่ะ มันก็จะยิ่งตอบโจทย์ขึ้นไปอีกนะ ถ้าเกิดว่าโอเค คุณไม่ได้ใช้ iPhone คุณไม่ได้ใช้ AirPods อะไรเงี้ยไม่มีปัญหานะ คุณใช้ Mac os ได้ปกติ แต่ถ้าเกิดคุณมีอ่ะ มันจะ proof งานคุณเพิ่มขึ้นไปอีก อย่างถ้าเกิดว่าคุณทำ TikTok อย่างเงี้ยใช่ไหมคุณถ่ายคลิปวิดีโอสั้นอะไรเงี้ย ถ้าเป็นคอมพิวเตอร์อ่ะเราต้องแบบต่อสายเข้าคอม หรือไม่ก็ต้องใช้โปรแกรม Third Party ในการโอนถ่ายไฟล์ iPhone เข้าสู่คอม แล้วไฟล์วิดีโอ iPhone บนคอมเนี่ยก็ต้องไปหาโหลดพวก เอช ดี อาร์ หาโหลด LUT อะไรเงี้ยมาแปลงไฟล์อีกใช่ไหมมันค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Mac อ่ะมันสามารถส่งไฟล์ผ่าน AirDrop ได้เลยไร้สาย แล้วก็ไม่ต้องมาแปลงไฟล์นู่นนี่นั่นนะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้เลยอะไรเงี้ย อย่างน้อยๆคุณเปิด preview ดูมันเปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องแปลงไฟล์อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือก Windows เนี่ยมันก็จะได้ความหลากหลายมากกว่าใช่ไหมนะครับในเรื่องของโปรแกรมแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานต่างๆเนี่ยเราโตมากับ Windows อย่างผมเด็กยุค สองพันนะผมโตมากับการใช้ Windows อย่างเงี้ยบ้านผมไม่ได้มีตังค์มากผมก็ไม่ได้ใช้ Mac ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยนะครับผมเพิ่งจะมาใช้ Mac จริงๆจังๆเนี่ยตอนม ห้า ม หก ถ้าเอาแบบ full load ก็คือตอนประมาณปีหนึ่งที่เข้ามหาลัยนี่เองนะครับผมเพิ่งจะมีโอกาสได้ใช้ Mac os ตอนนั้นเนาะซึ่งจนปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าเอาความถนัดความเร็วเนี่ยผมรู้สึกว่าบน Windows ผมเร็วกว่า แต่ถ้าเกิดเอาความ flow เนี่ยเอาความลื่นไหลเนี่ยผมว่า Mac os ลื่นไหลกว่าสำหรับผมแล้วที่ที่ผมยังใช้ให้บิตอยู่คือเป็นอย่างนี้นะ คือถ้าเกิดว่าผมแต่งรูปที่ Quality หน่อย หรือว่าเราต้องเคลื่อนที่เนี่ยผมจะทำงานบน Mac os แต่ว่าถ้าเกิดว่าโอเคเราตัดคลิปนะครับหรือว่าเราต้องทำงานอะไรที่มันหนักๆ นานๆเนี่ยผมจะทำบน Windows ก็ก็จะเป็นประมาณนั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าแต่งรูปอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมทำบน Mac os เนี่ยโอเค เพราะว่า Lightroom มันไม่ได้มีคีย์ลงคีย์ลัดอะไรที่ต้องกดอะไรมาก แต่ถ้าเกิดว่าพอมันเป็นตัดต่อเนี่ยนะครับอย่าง Premiere Pro อย่างเงี้ยนะพอผมไปใช้บน Mac อะ U อง ยู ไอ มันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องของปุ่มคีย์อะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนซึ่งผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ยู ไอ ของ Mac กับผมไม่ค่อยถนัดเนาะแล้วก็เรื่องของการจัดการไฟล์อะไรแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าบน Mac มันค่อนข้างทำยากมากกว่านะครับอันนี้คือการใช้งานส่วนตัวของผมนะแต่บางคนก็รู้สึกว่าอาจจะทำบน Mac อาจจะลื่นกว่าอันนี้แล้วแต่คนนะครับอ่ะมันก็จะเป็นแบบนั้นไป ซึ่งถ้าใครถนัด Mac ก็ไปใช้ Mac นะครับถ้าใครถนัด Windows ก็ไปใช้ Windows แต่ถ้าเกิดใครแบบเออฉันแบบอยากได้ระบบปฏิบัติการที่มันลื่นไหล เดี๋ยวฉันไปเรียนรู้เอาเองใหม่ได้เนี่ยนะครับผมแนะนำ Mac os เนี่ยโคตรจะตอบโจทย์ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของระบบปฏิบัติการในการทำงานของผม สรุปโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าให้แนะนำนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นเกมเลย แล้วก็อยากจะทำงานอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วต้องการงานคุณภาพต้องการที่ซื้อทีเดียวจบอยู่ได้นานๆ ไม่ต้องปวดหัวอะไรเยอะเนี่ย Mac os จะตอบโจทย์กว่า ไม่ว่าจะเป็น MacBook ไม่ว่าจะเป็น Mac mini Mac Studio อะไรก็ได้แล้วแต่งบของท่านลองไปศึกษาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอเคฉันยังเล่นเกมอยู่ ฉันยังต้องใช้โปรแกรมที่มันอยู่บน Windows ฉันถนัด Windows มากกว่าเออแล้วต้องการใช้งานบน Windows เนี่ยนะครับยังไง Windows os ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกัน อันนี้ขึ้นอยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนเนาะแล้วก็อันนี้ผมตอบดักไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนถามว่าเออถ้าผมต้องการแล็ปท็อปเนี่ยผมควรที่ซื้อโน้ตบุ๊กหรือว่าซื้อ MacBook ดีนะครับก็จะบอกอย่างนี้ว่าอันนี้คือลองดูตัวเองว่าเราเนี่ยเอาแล็ปท็อปไปทำอะไร ถ้าเกิดคุณเอาแล็ปท็อปแล้วคุณไม่คิดจะซื้อโปรแกรมแท้ อันนี้คือผมไม่ได้สนับสนุนให้ไปซื้อโปรแกรมเถื่อนนะครับแต่ว่าเราก็ต้องพูดตามความจริงบนบริบทสังคมเนาะถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะมีกำลังจ่ายซื้อโปรแกรมแท้เนี่ยนะครับยังไงคุณไป Windows เถอะเพราะว่าถ้าคุณจะมา crack บน Mac เนี่ยยุ่งยากมากนะครับแล้วก็ ค่อนข้างเสี่ยง ผมก็แนะนำว่าเออมันก็ปัจจุบันอ่ะผมว่าราคามันเอื้อมถึงแล้วนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อโปรแกรมทำงานนะครับผมแนะนำให้ใช้ของแท้เถอะนะครับถ้าเกิดว่าคุณซื้อของแท้ได้เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่า Mac os ก็จะตอบโจทย์ แล้วก็ถ้าเกิดคุณทำงานอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ได้เล่นเกมเลยยังไง Mac os เนี่ยมันก็อยู่ยาวมากกว่าโน้ตบุ๊กแต่ถ้าเกิดว่าโอเคฉันเล่นเกม แล้วก็ฉันต้องใช้โปรแกรมอะไรที่มันอยู่บน Windows เท่านั้น หรือว่าบน Windows มันเสถียรนะก็ฉันเลือกใช้เป็นโน้ตบุ๊กก็ได้ แต่ว่าถ้างบ สองหมื่นเนี่ยยังไง Mac ถ้าเลือกถึงความคุ้มค่าเนี่ยนะครับยังไง MacBook มันก็ตอบโจทย์กว่าอยู่ดีนะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้ สุดท้ายแล้วเนี่ยจะใช้ระบบปฏิบัติการไหนเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะครับวันนี้ผมก็มาแชร์ในมุมความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็การใช้งานส่วนตัวของผมว่าเออผมก็ใช้ทั้งสองอย่างนั่นแหละทั้ง Windows แล้วก็ทั้ง Mac เลย ส่วนใครกำลังลังเลเนี่ยนะครับก็ลองดูคลิปนี้นะครับเป็น guideline ในการตัดสินใจดู คือถ้าเกิดว่าเป็นช่างภาพอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นตัดต่ออย่างเงี้ยนะครับจริงๆจะเลือกเป็น Windows หรือจะเลือกเป็น Mac เนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าในส่วนของตัดต่อเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงบประมาณเนาะต้องดูว่าเราตัดต่อแบบไหนล่ะ ถ้าเราตัดต่อ footage โฟร์ เค อย่างเงี้ยนะครับแล้วเรามีงบจำกัดอะผมว่าตัดบน Mac ประหยัดเงินกว่า คอมถ้าเกิดว่าตัด โฟร์ เค เนี่ยอย่างต่ำๆต้องต้องมี สามหมื่นนะครับถ้าตัด โฟร์ เค นะแล้วก็ไหนจะต้องมาอัปเกรดแบบรายปีราย สอง ปีอีกนะครับเพราะว่าวิดีโอมันไฟล์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mac เนี่ยคือมันซื้ออนาคตได้เลย ก็คือไม่ต้องมาเปลี่ยนแปลงอะไรบ่อยแค่ตอนซื้อมาเนี่ยนะครับ ซี ที โอ RAM ให้มันเยอะๆก็พอ RAM สิบหก RAM สามสิบสอง ถ้า recommend ก็ สามสิบสอง นะเออบน Mac ถ้าเกิดว่า สามสิบสอง ปุ๊บเนี่ยก็คือยืนยาวได้อีกหลายปีเลย ส่วนเรื่อง ซี พี ยู กับ จี พี ยู เนี่ยไม่ต้องไปดูอะไรมาก คือมันลื่นๆอยู่แล้วนะครับ codec บน Apple มันค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับแล้วก็ฝากให้คอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปอะไรอย่างนี้นะฮะฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตาม IMOCHY ทุกช่องทางที่ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็หากผมพูดอะไรผิดพลาดไปในคลิปนี้ก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยเอาไว้เจอกันเจอใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ